เมื่อกี้คุณบอกว่า เด็กคนนี้คือลูกเหรอ เขาเป็นลูกผมหรือเปล่า ผมถามว่าเขาเป็นลูกผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ เด็กคนนี้เป็นลูกฉันคนเดียว คุณเองไม่ใช่หรอ ที่เป็นคน บอกคุณกุ้งว่า ไม่อยากรับเด็กคนเนี้ย
นิด พรุ่งนี้เธอกับลูกไม่ต้องมาโรงงานแล้วนะ คือฉันจำเป็นต้องไล่เธอออก
เช็คเงินสดหนึ่งล้านบาท เพื่อแลกกับการให้เธอออกไปจากชีวิตของเขา
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับกับทางคุณกิตอ๋อไม่สิผมต้องเรียกว่าหุ้นส่วนคนใหม่ถึงจะถูก <laughs> อ่าถ้ายังไงเดี๋ยวอ่านสัญญากันไหมครับ โอเคครับ
ได้ครับ จะรับก่อนก็ได้นะครับเผื่อมีธุระเร่งด่วน
อ๋อถ้างั้นสักครู่นะครับ
ได้ครับมา
ฮัลโหล อะไรเนี่ยอีกแล้วเหรอ อ่าคุณกิตคุณกุ้งครับ ผมจะขออนุญาตสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวผมไปจัดการเรื่องปัญหาก่อน พอดีคนงานมีปัญหานะครับ เอ่อแป๊บเดียวนะครับสักครู่นะครับ
ครับได้ครับ
เออกิจเดี๋ยวพี่ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
ครับพี่
นี่คุณ คุณเอาอีกแล้วเหรอ ทิ้งงานป้อนนมลูกเนี่ยนะ ต้องให้ผมเตือนกี่ครั้งว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญ ฮะ
นิดขอโทษนะคะท่านประธาน แต่ว่าลูกนิดยังเล็กอยู่อะค่ะ ท่านประธานเข้าใจนิดนะคะ
ถ้าผมไม่เข้าใจ ผมไม่รับคุณเข้าทำงานหรอก แต่คุณต้องแยกแยะด้วย เวลางานน่ะ ไม่ใช่ทำงานไปให้นมลูกไปแบบนี้
ค่ะ นิดจะพยายามค่ะ
No ไม่ใช่ไม่พยายามไม่ใช่พยายามด้วย ต้องทำให้ได้ เข้าใจไหมทำให้ได้
ค่ะ
คือผมไม่รู้นะว่าชีวิตคุณมีปัญหาอะไร แต่ผมจ้างคุณเข้าทำงานผมต้องได้งานในเวลางานด้วย
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณเต
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ
คุณกุ้ง
นิด
อ๋อไม่มีอะไรครับ กลับไปทำงานแล้วปะ เอายืนบื้อทำไมเราไปทำงาน ไม่มีอะไรหรอกครับ
ผู้หญิงคนนั้นทำงานที่นี่เหรอคะ
เออใช่ครับผม มีปัญหาเยอะครับช่วงนี้ ผมต้องเรียกมาเตือนบ่อยเพราะว่าเป็นแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนอย่างนั้นเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับผม จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้ทำงานหรอกครับ แต่ผมเห็นเด็กเนี่ยก็สงสาร พ่อก็ไม่มี
คุณเตคะ
อ๋อครับ
ฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ
คือ ฉันอยากให้คุณเตไล่สาวโรงงานคนนั้นออก ถ้าคุณเตไม่ยอมไล่ออกฉันก็จะไม่ยอมให้น้องชายฉันเซ็นเป็นหุ้นส่วนสิบล้านกับคุณ
เอ้ยแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
ไม่มีแต่ค่ะคุณเตคุณเตเลือกเอานะคะ ระหว่างหุ้นส่วนสิบล้านกับสาวโรงงานแม่ลูกอ่อนแค่คนเดียว
คุณ
อ่าเรียบร้อยแล้วไหนลองลุกขึ้นนั่งสิคะ ไหนดูหน่อยสิอือ อ๋อเก่งจังเลยค่ะ เล่นอันนี้เหรอคะเล่นอันนี้เหรอคะ เหรอคะ เล่นอันนี้ค่ะ คุณเต อ่านิดแค่มาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกเฉยๆอะค่ะแล้วตอนนี้ก็ช่วงพักกลางวันด้วย คุณเตไม่ว่าอะไรนิดใช่ไหมคะ
นิด พรุ่งนี้เธอกับลูกไม่ต้องมาโรงงานแล้วนะ
ทำไมล่ะคะ
คือฉันจำเป็นต้องไล่เธอออก
อะไรนะคะ ทำไมล่ะคะ ถ้าคุณไล่นิดออกอะแล้วนิดกับลูกจะอยู่ยังไงล่ะคะ อย่าไล่นิดออกเลยนะคะนิดไหว้ละค่ะ
ฉันขอโทษนะนิด แต่ฉันกำลังจะเซ็นสัญญากับหุ้นส่วนใหม่ เขาขอให้ไล่เธอกับลูกออก ฉันก็เสียใจที่ต้องทำแบบนี้นะ แต่ถ้าคิดถึงอนาคตบริษัทด้วย มันจำเป็นต้องเดินหน้าต่อ ตั้งสิบล้าน เข้าใจนะ
คุณ คุณเต
เอ๊ะห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย คุณครับห้องน้ำ นิด คุณมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ คุณทำงานที่นี่เหรอ
แล้วคุณ มาทำอะไรที่นี่
ผม ผมมาเซ็นสัญญา เป็นหุ้นส่วนของที่เนี่ย
งั้นก็คุณเองสินะ ที่ให้คุณเตมาไล่ฉันออกอะ
คุณหมายความว่าไงผมไม่เข้าใจ
ก็เมื่อเช้าอะ ฉันเจอคุณกุ้ง พี่สาวคุณไง เขาคงไม่บอกคุณสินะว่าฉันอยู่ที่นี่ คุณเลยรีบให้คุณเตไล่ฉันออกอะ โดยเอาสัญญา สิบล้านบาทมาเป็นข้ออ้าง เก่งจังเลยนะเรื่องเอาเงินฟาดหัวคนอื่น
หมายหมายความว่าไงอะ แล้ว สัญญาสิบล้านอะไร แล้วแล้วแล้วคุณคุณโดนไล่ออกเหรอ
เลิกเสแสร้งสักทีได้ไหม เรื่องเอาเงินฟาดหัวคนอื่นเนี่ยมันเป็นงานถนัดของคุณอยู่แล้วนี่ เมื่อปีที่แล้วคุณก็ทำแบบนี้กับฉัน คุณลืมไปแล้วเหรอ
ผมเนี่ยนะเอาเงินฟาดหัวคุณ คุณคุณ คุณไปจากผมเองไม่ใช่เหรอ
ช่างมันเถอะเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วฉันไม่อยากรื้อฟื้น ไปกันเถอะลูกกลับบ้านกัน
เดี๋ยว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  เมื่อกี้คุณบอกว่า เด็กคนนี้คือลูกเหรอ เขาเป็นลูกผมหรือเปล่า ผมถามว่าเขาเป็นลูกผมหรือเปล่า
ไม่ใช่ เด็กคนนี้เป็นลูกฉันคนเดียว คุณเองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคน บอกคุณกุ้งว่า ไม่อยากรับเด็กคนเนี้ย แถมยังจ้างให้ฉันเลิกยุ่งกับคุณเลิกติดต่อกับคุณอีก นี่คุณลืมไปแล้วเหรอ
นิด เธอคุยเรื่องนี้กับกิจหรือยัง
ยังค่ะนิดรอปรึกษาคุณกุ้งก่อน
แต่ฉันบอกเรื่องที่เธอท้องกับกิจไปแล้วนะ
อะไรนะคะ บอกแล้ว แล้วทำไมกิจเขาไม่มาคุณกุ้งด้วยล่ะคะ
เธอทำใจดีๆไว้ก่อนนะ คือ กิจเขาบอกว่าเขาไม่อยากรับผิดชอบเด็กคนนี้ นี่ เช็คเงินสดหนึ่งล้านบาท เพื่อแลกกับการให้เธอออกไปจากชีวิตของเขา
กิจเขาพูดแบบนั้นจริงๆหรอคะ ได้ ได้ค่ะ เด็กคนเดียวฉันเลี้ยงเองได้ ส่วนเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยฝากไปคืนกิจด้วยนะคะ ฉันไม่ต้องการ
ไม่จริงอะ ผมไม่เคยทำแบบนั้น ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณท้อง วันนั้นพี่กุ้งบอกผมว่า คุณขอเงินเขาล้านหนึ่ง เพื่อแลกกับการออกไปจากชีวิตผม สวัสดีครับพี่กุ้ง
สวัสดีจ้ะ
วันนี้มาทำอะไรที่บ้านผมครับเนี่ย แล้ว นิดล่ะครับ
นิดแฟนแกเหรอ เขาไปแล้วแหละ เขาเรียกฉันมาคุยก่อนไปอ่ะ
ไปไหนครับพี่แล้ว เขาคุยอะไรกับพี่ครับ
นี่กิตฟังพี่ดีๆนะ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้รักกิต ที่เขานัดพี่มาเจอวันนี้เพราะเขาต้องการเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อแลกกับการออกไปจากชีวิตของแก
ไม่ไม่มันไม่จริงอะครับผมไม่เชื่อ นิดเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะพี่
นี่ พี่บอกแกแล้วใช่ไหมกิตว่าผู้หญิงคนนี้เขามาคบกับแกเพราะเรื่องเงิน เขาไม่ได้รักแกจริงหรอก ตัดใจจากเขาซะ
เดี๋ยวนะ นี่แสดงว่า เราสองคน โดนคุณกุ้งหลอกอย่างนั้นเหรอ
ตอนนั้น ผมเสียใจมากที่คุณจากไป ผมเลย หูเบาเชื่อพี่กุ้ง ไม่งั้น ป่านนี้คุณกับลูกคงไม่ต้องมาลำบากกันแบบนี้ ผมขอโทษนะ พ่อขอโทษนะลูก ไป คุณมากับผม
อ๋อ สวัสดีครับ
ตะกิด นี่นี่แกสองคน
ตกใจเหรอพี่ ที่ผมกับนิดได้เจอกัน พี่ทำแบบนี้ได้ไง พี่รู้ว่านิดมีลูกกับผม พี่ยังปล่อยให้ เมียกับลูกของผมไปตกระกำลำบากแบบนั้น จิตใจพี่ยังเป็นมนุษย์อยู่ไหมพี่
ที่ฉันทำ ก็เพื่ออนาคตของแก ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าแกไปคว้าผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นเมียเขาจะคิดยังไง แกคิดถึงหน้าตาครอบครัวเราบ้างไหม
ระหว่างหน้าตาของครอบครัว กับลูกเมียที่ผมรัก ผมเลือกลูกเมียผม
เดี๋ยวนะครับ เรื่องมันอะไรครับเนี่ย ผมงงไปหมดแล้วครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่ ผู้หญิงคนนี้ที่คุณไล่ออก เพื่อแลกกับสัญญาสิบล้าน เขาเป็นเมียผม
ฮะ
นี่ ตะกิด กิบบ้าไปแล้วเหรอ แกไปบอกคุณเตแบบนั้นได้ยังไง คุณเตคะอย่าไปฟังนะคะน้องฉันไม่มีทางไปคว้าผู้หญิงแบบนั้นมาเป็นเมียแน่นอนค่ะ
จริงครับ มันเป็นเรื่องจริง นิด เขาคือภรรยาผม
เอ่อ
ส่วนเด็กคนนี้ เขาคือลูกผม
มัน มันยังไงครับเนี่ย ภรรยาแล้ว แล้วสัญญาเราอะครับ
เรื่องการเซ็นสัญญา ผมคงต้องขอกลับไปพิจารณาดูอีกครั้งนะครับ เพราะว่าคนที่อยากเซ็นเนี่ย คือพี่สาวผม ไม่ใช่ผม
อ้าวเอ้ย ไม่ได้นะครับ คุณกุ้ง ยังไงครับเนี่ย ต้องเคลียร์นะครับ
นี่ ตะกิด ไหนแกรับปากกับฉันแล้วไง ว่าแกจะเซ็นสัญญากับบริษัทนี้
จะเซ็นหรือไม่เซ็นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผม พี่เลิกบงการชีวิตผมได้แล้ว ต่อไปนี้ชีวิตผม ผมเป็นคนเลือกเอง ไป
ตะกิด นี่แกจะพามันไปไหน
ผมจะพาเขาไปอยู่ที่บ้านของผม ในฐานะภรรยาและลูก แล้วพี่ก็ไม่ต้องคิดจะขัดขวางด้วย ไม่งั้นในฐานะประธานบริษัท ผมจะถอดชื่อพี่ออกจากคณะกรรมการบริษัทซะ
กิจจะทำแบบนั้นไม่ได้นะตะกิด ตะกิด กลับมานะตะกิด โอ้ย